EP 2 ต่อ
ไปรอข้างหน้าหน่อย
EP 2ต่อเด้อ
ไปไกลทำไมล่ะ
รอ EP 2แล้วตอนนี้
ไม่ทันแล้ว ตามวันใหม่ไม่ทันแล้ว
ใช่ เดี๋ยววาร์ปไปเลย
อุ้มอยู่
ตามทันแล้วค่ะ
ยังเจ็บน้อยกว่า แล้วถ้าขับเร็วมากๆก็เจ็บเหมือนกัน
ตามทันแล้ว
แต่รถแบบเจ็บเยอะกว่ามอเตอร์ไซค์
รถ คนขับหนึ่งคนสามารถ
เดี๋ยวนั้นนะจ้าหนูหนูหนูนี่
ใช่ไหม
อะไรนะปอร้องไงนะ
เย็นๆปลอดภัย
เออหนูก็จำไม่ได้
เดี๋ยวร้องม่วงๆไง
เก็บของเก็บไปได้
สวัสดีค่ะ
พบ SPD นะคะ
โอเอสวีดีวันนี้จะมาแต่งตัวแต่งหน้าสไตล์อินเดีย
หนูกลัวพี่หนูหน้าคว่ำลงมาพี่บิง
เดี๋ยวไม่น่าความหรอกเขาชำนาญ
หนูเคยหน้าคว่ำลงพี่น้ำพึ่งก็เคยหน้าคว่ำลงมานะหน้าคว่ำแบบตีลังกาไปเลย
หนึ่ง
เพราะพี่น้ำพึ่งทรงตัวไม่อยู่ดันปั๊บกบไปเลย
ข้างหลังก็มาแล้ว ไหนเล่น ไม่ได้จะลง YouTube ซะหน่อย
ล่วงละเมิดนะเนี่ยเอ้ยล่วงละเมิดสิทธิ
ไม่ได้จะลง YouTube นะ
โอ๊ย
เดี๋ยวค่อยไปตัดนุออก
เนี่ยแหละว่าใช่เพื่อนไม่รอกันบ้างเลย
เฮ้ยไม่รอกันเลย
ว้าวว้าวว้าวพี่เป็ดรู้จักฉันลงมานะเออ
โอ้ my god เกือบชนแล้ว
เพื่อนแม่ปอยบอกว่าวันเสาร์ฉันสามารถไปนอนบ้านเพื่อนได้ด้วย
จริงเหรอ
จริง
ดีใจด้วย
เพราะว่า ปกติวัน ที่ไม่ใช่วันอาทิตย์อะวันอาทิตย์หนูจะตื่นได้10 โมงเลยแต่ปกติหนูต้องตื่น8 โมง
พี่อยากตื่น
ไม่ก็ 7 โมง6 โมง
พี่ตื่นก็ไม่สายนะเพราะว่ามีคนปลุกก็คือลุงเป้ปลุก
น้องเบ้ปลุกกี่โมง
ไม่รู้อะประมาณ8 โมงเนี่ย
ไปขึ้น
อะไร อะไรเหรอนุ
อ้าวน้องเลิกแล้วเหรอ
เลิกแล้ว
ยังไม่เลิก
เหรออ๋อ
ได้
เออ กระโดดลงเลย คลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามช่องปิงปิงไทยเองอาจจะแก๊งแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้การเล่นโรลเลอร์สเก็ต EP ที่ 2 ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย EP 1 ผมลงไปแล้วนะ บ๊ายบายครับ